I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลเตรียมพิจารณาปล่อยตัวแฮร์รี่วิลสันแบบด่วนที่สุดเพื่อหาทุนซื้อตัวติอาโก อัลคันทารา สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดถึงคิวเลือดเข้าตาแล้วนะฮะ นั่นเพราะทีมต้องการได้ตัวติอาโก อัลคันทาราอย่างหนักแต่ยังขายนักเตะออกจากทีมเพื่อระดมทุนยังไม่ได้เลยเสียทีนะฮะโดยในวันนี้ก็มีข่าวออกมาว่าทางทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยตัวแฮร์รี่วิลสันออกจากทีมโดยด่วนที่สุดเพื่อหาทุนมาซื้อตัวติอาโก อัลคันทาราโดยที่ทีมลีดยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าสองทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจอยู่ณขณะนี้ โดยกองกลางชเวลนะครับหมดอนาคตกับทีมตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นแล้วเพราะตัวนักเตะไม่ได้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมที่ประเทศออสเตรียเนื่องจากมีการบาดเจ็บและยิ่งตอกย้ำความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าแฮร์รี่วิลสันหมดอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์แน่นอนแล้วนั่นก็คือการที่เจ้าตัวไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่แพ้อาร์เซนอลด้วยการดวลจุดโทษ โดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยด่วนในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เลยและจะเป็นการปล่อยออกจากทีมแบบถาวรไม่ใช่การยืมตัวอีกต่อไปแล้ว แต่ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลคงปล่อยตัวแฮร์รี่วิลสันในราคาที่ไม่ถูกอย่างแน่นอนนะครับโดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวของแฮร์รี่วิลสันน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์โดยมีสโมสรลีดยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวไปร่วมทีม โดยเหตุผลที่ทางลิเวอร์พูลรีบปล่อยตัวแฮร์รี่วิลสันเพื่อจะนำเงินไปซื้อตัวเตโก้คันทูรานั่นก็เพราะว่าความเคลื่อนไหวในดีลของจินี่ไวนัลดุมนั้นยังเงียบอยู่มากเพราะทางบาร์เซโลนายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆเข้ามาและถ้าหากรอไปนานกว่านี้นะครับเตโก้คันทูราอาจจะถูกทีมอื่นตัดหน้าดึงตัวไปร่วมทีมก็เป็นได้ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องรีบปล่อยตัวแฮร์รี่วิลสันออกจากทีมให้โดยเร็วที่สุดโดยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับกองกลางทีมชาติเวลส์รายนี้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการยืมตัวไปเล่นให้กับบอร์นมัธโดยยิงไปถึงเจ็ดประตูจากการลงสนาม สามสิบสี่ นัดให้กับสโมสรนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แอดมินชื่นชอบอยู่เหมือนกันนะครับแต่วัฏจักรของฟุตบอล มีเข้าก็ต้องมีออกนะฮะถ้าหากว่าขายแฮร์รี่วิลสันไปได้เตโก้อัลคันทาราเข้ามาก็ถือว่าไม่เสียหายนะฮะแต่ถ้าหากขายไปแล้วไม่มีใครเข้ามาสู่สโมสรอันนี้เสียหายนะฮะก็รอลุ้นต่อไปนะครับว่าในนิวนี้จะออกมาเป็นหน้าไหนกันแน่นะครับก็ขอให้ซื้อเร็วๆที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับติโก้อัลคันทาราเพราะกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมของพวกเราต้องการมากๆเลยนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยต้องเปลี่ยนแผนพักร้อนตอนลิเวอร์พูลทาบไปคุมทีม อยากรับงานหนักมาก เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลนะครับระบุตอนที่หงส์แดงได้ติดต่อให้ตนไปเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมนั้นตนต้องเปลี่ยนแผนการพักร้อนทันทีเพราะอยากไปรับงานที่ลิเวอร์พูลมามากแต่เสริมว่าต้องปรึกษากับครอบครัวก่อนเช่นเดียวกัน เพราะตอนแรกกะว่าจะพักร้อนสักหนึ่งปี เจอร์เก้นคล็อปนะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกยอมรับว่าตนเปลี่ยนแผนการพักร้อนเมื่อตอนปี สองพันสิบห้า อย่างสิ้นเชิงหลังจากที่หงส์แดงทับทามไปเป็นกุนซือของทีม โดยเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจบอกลาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจบฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ซึ่งตอนแรกเขาก็บอกว่าอยากพักจากการทำทีมสักหนึ่งปีแต่พอถึงช่วงเดือนตุลาคมในปี สองพันสิบห้า เขาก็กลับมารับงานอย่างรวดเร็วกับลิเวอร์พูลและเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นสุดๆจนถึงขั้นพาทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างละหนึ่งสมัย กุนซือชาวเยอรมันนะครับเปิดเผยในสารคดีของ บี บี ซี Sport ที่ชื่อ Liverpool เอฟ ซี The สามสิบ Year Waste เอาไว้ว่าตอนนั้นเรากำลังพักผ่อนกันอยู่ที่กรุงลิสบอนและผมก็ได้การติดต่อจากเอเย่นต์ของผมเขาก็บอกผมว่าลิเวอร์พูลสนใจในตัวผมและมันก็ทำให้แผนของเราในตอนนั้นต่างไปจากที่วางเอาไว้ในตอนแรกอย่างสิ้นเชิงเพราะเดิมทีเราอยากจะพักผ่อนกันให้มากกว่านี้ผมเล่าให้ครอบครัวผมฟังลูกๆของผมนะครับก็ตอบว่าเชโยทันทีที่ผมมองเข้าไปในดวงตาของอุสลาภรรยาของเจอร์เก้นคล็อปแล้วนั้นเธอก็อารมณ์ประมาณว่าเออจะเริ่มทำงานเมื่อไหร่เหรอและเมื่อคุณให้สัญญากับเรื่องใหญ่โตว่าคุณจะให้เวลากับคนในครอบครัวของคุณเองเป็นระยะเวลาหนึ่งปีอย่างที่ผมเคยพูดในตอนที่จะออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่กลับมาเปลี่ยนแปลงแผนหลังจากที่ผ่านไปเพียงแค่สี่เดือนแล้วนะครับมันก็ทำให้อย่างน้อยคุณจำเป็นต้องถามคนในครอบครัวซะก่อนอย่างไรก็ตามส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ตอนแรกที่รู้เรื่องนี้เลยนะครับพวกเขาไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวผมเลยว่าให้รับงานคุมทีมลิเวอร์พูลไหมเลยสักนิดนะฮะผมตอบตกลงภายในทันที ขายไม่ขายแฮร์ธ่าเบอร์ลินยังรอหงแดงพิจารณาอนาคตของมาโกกรูยิช มิเชลฟริสนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของแฮร์ธ่าเบอร์ลินบอกว่าทางลิเวอร์พูลจะขอประเมินอนาคตของมาโกกรูยิชกองกลางชาวเซิร์ฟก่อนฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นกรูยิชนะครับถูกหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินยืมตัวไปใช้งานในสองฤดูกาลหลังสุดซึ่งพวกเขาเองก็ประทับใจและมองถึงโอกาสในการคว้าตัวมาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของยืมตัวหรือซื้อขาดแต่กระนั้นแล้วนะครับก็ต้องรอการประเมินจากฝั่งลิเวอร์พูลที่กำลังพิจารณาเรื่องนี้ก่อนหลังฤดูกาลใหม่กำลังจะเปิดขึ้นในกลางเดือนกันยายน เขาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ใช้เวลาสองปีในการอยู่กับเราแบบยืมตัวเขาซ้อมกับลิเวอร์พูลในตอนนี้ในช่วงปรีซีซั่นฟริสกล่าวลิเวอร์พูลบอกว่าพวกเขาก็อยากให้มาโกรได้อยู่เตรียมพร้อมเตรียมตัวกับพวกเขา จากนั้นค่อยมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของมาโกว่าจะปล่อยยืมอีกครั้งหรือจะขายขาดเลย หรือจะเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลในฤดูกาลใหม่นะครับก็รอฟังจากปากของบอสเองนะครับว่ามาโกกุยิตยังมีอนาคตอยู่หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะถ้าอยู่ก็ อาจจะไม่ซื้อใครเข้ามาเลยนะนั่นก็คือทำให้มาโกกุยิตต้องมีโอกาสนะครับแต่ถ้าไม่อยู่ก็คืออาจจะซื้อ อ่านักเตะเพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะก็รอดูการประเมินของมาโกกุยิตด้วยนะฮะ ผิดหวังแต่เข้าใจฟานไดเปิดใจคูมันลาฮอลแลนด์ไปคุมทัพบาร์เซโลนา ปากกาหลังชาวฮอลแลนด์นะครับยอมรับว่ารู้สึกเศร้าเสียใจที่เห็นเฮดโค้ชคนโปรดอำลาทีมชาติเพื่อไปคุมทีมบาร์เซโลนาแต่ก็เข้าใจว่ามันคือความฝันของโค้ช เวอร์จิล ฟานไดนะครับกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังและเสียใจเล็กน้อยที่เห็นโรนัลด์คูมันย้ายไปคุมทัพบาร์เซโลนาแต่เขาก็เข้าใจว่าเป็นการไล่ล่าตามความฝันของโค้ช กุนซือวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะฮะตัดสินใจอำลาทีมกังหันสีส้มฮอลแลนด์นะครับเพื่อไปรับงานทีมอาซูโกรนาสโมสรซึ่งเขาเคยค้าแข้งสมัยเป็นนักเตะแทนที่กิเกเซเดียนที่โดนปลดออกจากตำแหน่งหลังพาทีมกระเด็นตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการแพ้บาเยิร์นเละเทะไป แปด ประตูต่อสอง พวกเราทุกคนผิดหวังที่เห็นโค้ชทีมชาติที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อำลาทีมไปแต่เราก็ขออวยพรให้เขาด้วยความเต็มใจฟานไดกล่าวควรไปถามนักเตะแต่ละคนในทีมชุดนี้ได้เลยทุกคนรู้สึกแบบนี้กันทั้งนั้นมันคือความฝันครั้งยิ่งใหญ่ของเขาในช่วงเวลาแบบที่เราเจออยู่นี้ที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกอย่างไม่แน่นอนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปก็ยังไม่มีความแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีโอกาสแบบนี้เข้ามาผมก็เข้าใจโค้ชได้ โกเมสชู JK ปลูกฝังให้ทีมมีจิตใจที่แข็งแกร่ง โจโกเมสนะครับกองหลังของลิเวอร์พูลเผยทุกคนภายในทีมมีความพร้อมสุดขีดในการกลับมาสู้ศึกฤดูกาลใหม่จากการปลูกฝังให้มีจิตใจที่แข็งแกร่งของเจอร์เก้นคล็อป หงส์แดงนะครับประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาคว้าแชมป์รายการสำคัญๆอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพสโมสรโลกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองได้อย่างต่อเนื่อง จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวเยอรมัน โจโกเมสเผยถึงหนึ่งในความเชื่อหลักๆของเจอร์เก้นคล็อปที่ปลูกฝังอยู่ในใจของนักเตะทุกคนก็คือเรื่องสภาพจิตใจที่ทำให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆมาชัดเจนว่ามันเป็นการเบรกแค่ช่วงสั้นๆจากนั้นเราก็กลับมาเริ่มต้นขึ้นใหม่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นโกเมสกล่าวแต่ผมก็คิดว่าเหนือสิ่งอื่นใด เจ้านายปลูกฝังมันในใจของพวกเราว่ามันคือการต่อสู้ทางจิตใจมากกว่าเรื่องของร่างกาย ดังนั้นเราจะพร้อมและเรามีทีมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพที่สามารถทดแทนกันได้ยามที่ต้องการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจิตใจเราพร้อมที่จะลุยและผมคิดว่าทุกคนกระหายมากกว่าที่ผ่านมานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับหวยใกล้จะออกแล้วนะฮะใครถูกหวยก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับส่วนแอดมินนะฮะก็ไม่ได้ซื้อนะฮะไม่ชอบเล่นหวยเท่าไหร่นะครับขอให้แฟนๆทางชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลถูกหวยกันทุกคนนะครับส่วนช่วงเย็นนะฮะเรามีนัดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหงส์แดงลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดพูดคุยกันหน่อยนะครับคิดถึงอีกแล้วนะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.